สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ragnarok M Eternal Love ทั้งหลายนะ วันนี้ก็มี ข้อสงสัยนะครับ แล้วก็ คำถามนะครับมากมาย นะเกี่ยวกับ เครื่องประดับ ที่เป็น Ancient Relic อันใหม่นะครับ ที่จะเข้ามาใน EP 10 คือเครื่องประดับอันนี้เนี่ย จะ ให้ฟันธงว่าคุ้มค่าหรือ ไม่คุ้มเนี่ยมันก็ ตอบไม่ได้นะครับตามความคิดเห็นส่วนตัวนะ ก็บอกได้เพียงแค่ว่า ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะครับ คือถ้าจะให้ผมฟันธงผมไม่สามารถฟันธงได้ 100% นะครับไม่ว่าจะ ทางใดทางหนึ่งนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็ ใช้งานแตกต่างกันหรือบางคนก็ไม่ใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไป ทำความรู้จักกันนะ แล้วก็ไปตอบข้อสงสัยกันนะครับที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับ เครื่องประดับ Ancient Relic อันนี้นะครับที่จะอัปเดตใน EP 10.0 นะครับ เครื่องประดับที่หลายๆคนสงสัยแล้วก็ที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับ กับเครื่องประดับ Ancient Relic อันใหม่นะใน EP 10 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวหินตัวนี้นะ อันนี้ผมเปิด มาให้ดูหน้าตาวัตถุดิบนะครับที่ใช้สร้างมันก่อนละกันนะ ก็จะใช้ 5 ชิ้นนะครับใช้ของเดิมนะ ใครที่มีอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะใช้ เครื่องประดับอันนี้นะ ก็รออัปเดต EP 10 ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบ เครื่องประดับ Relic ใน EP 10.0 นะครับ เดี๋ยวออกนอกเมืองแป๊บหนึ่งนะ ออกมานอกเมืองละ มาเราก็เริ่มทดสอบกัน เครื่องประดับอันนี้มันก็ง่ายๆนะครับมันไม่ได้ใช้งานยากอะไร คือไม่ต้องไปอาศัยคุณสมบัติไม่ต้องไปอาศัย damage อะไรมากมายนะ แค่วิธีง่ายๆนะครับในการใช้งานนะ ก็ เรามาทำความเข้าใจคุณสมบัติของอันนี้ก่อนละกันนะ ชื่อภาษาจีนผมไม่อ่านนะเดี๋ยวแปลผิดนะครับ เครื่องประดับอันนี้ก็จะมีคุณสมบัติก็คือบวกพลังโจมตีเวทมนต์นะครับพลังโจมตีทางกายภาพ on status นะ แล้วก็ สร้างความเสียหายปกติแล้วก็สร้างความเสียหายด้วย skill นะครับ ลดความเสียหายจากทุกธาตุนะจากทุกธาตุแล้วก็ อะไรอะ option พิเศษนะครับ ที่ต้อง อัพตัว เครื่องประดับอันนี้ให้ อะไรให้คุณสมบัติเกิน 80% ทุกแถวอะนะครับ เครื่องประดับอันนี้มันจะมีคุณสมบัติพิเศษคือ มันจะเพิ่ม refine บวก1นะครับ กับอุปกรณ์ทุกชิ้น นะครับ ก็คือเพิ่มตีบวก1อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะในการใช้งานนะครับ การใช้งานคือตอนนี้อุปกรณ์ของผมเนี่ยมันก็มีทั้งบวกและไม่บวกนะ ก็ดูตามนี้แล้วกันนะครับทีนี้เราก็จะมาใส่ ตัว Relic เครื่องประดับ Asia Relic อันใหม่นะครับใน EP 10 นะ นี่นะครับเมื่อใส่เข้ามาแล้ว เห็น ตัว Refine ไหมตัวเลขที่เกิดจากการตีบวกนะครับก็จะกลายเป็นสีม่วงนะ แล้วก็ อุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนนะก็จะเพิ่มขึ้นมาบวก1นะครับ อย่างเช่นฝั่งด้าน ขวาเนี่ยตรงไอ้อุปกรณ์กาชาทั้งหลายเนี่ย ผมไม่เคยตีบวกเลยนะครับ พอใส่ชิ้นนี้เข้าไปเนี่ยใส่ เครื่องประดับ Asia Relic ชิ้นนี้เข้าไป มันก็จะเพิ่มบวก1ขึ้นมาให้นะ สำหรับชิ้นอื่นที่ตีบวกและที่ตีบวกอยู่แล้วนะครับสมมติอาวุธเนี่ย ตีบวก7อยู่แล้ว เมื่อใส่อุปกรณ์เข้าไปก็จะเพิ่มเป็นตีบวก8ให้นะครับ การเพิ่ม ตัวเลขตีบวกเนี่ย ของอุปกรณ์ทุกชิ้น ด้วยเครื่องประดับ relic อันนี้ มันจะเพิ่ม คุณสมบัติด้วยไหมสมมติว่า เสื้อตัวเนี้ย ปกติตีบวก9อยู่นะครับตีบวก9พอใส่ เครื่องประดับ relic อันนี้ลงไปเนี่ยมันจะขึ้นมาบวก10นะ แล้วว่า มันจะได้ คุณสมบัติของบวก10หรือไม่นะครับ ก็ขอตอบว่าได้นะ ได้รับคุณสมบัติบวก10ด้วยนะครับ ก็คือจากเดิมบวก9อ่ะบวก9จะไม่ได้รับคุณสมบัติ ของตีบวก10นะก็คือโจมตีทะลุ พลังป้องกันเวทมนต์นะพอใส่เครื่องประดับตัวนี้ไปนะครับ ก็จะได้รับคุณสมบัติบวก10โดยอัตโนมัตินะ โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ส่วนบวก16เนี่ย มันเพิ่มคุณสมบัติอะไรเพิ่มเติมไหม ก็เพิ่มคุณสมบัติทั่วไปอ่ะเวลาเราตีบวก1บวก2บวก3บวก4ครับเนี่ย ก็จะเพิ่มในส่วนของตรงนี้แทนนะ แต่คุณสมบัติของอุปกรณ์ก็จะไม่มีเพิ่มนะครับเพราะว่ามันสูงสุดแค่บวก15เท่านั้นนะ คือข้อดีของไอ้ตัวนี้ ไอ้ Ancient Relic อันนี้คืออะไรนะครับก็จะบอกให้ฟังคือ 1ผู้เล่นคนใดก็แล้วแต่ที่ตีบวกถึงระดับหนึ่งแล้ว ก็วันหนึ่งเราก็ อยากตีบวก15ขึ้นมานะ แต่มันติดแค่บวก14ตีมา10วัน100วัน มันก็ได้แค่บวก14นะเราอยากได้คุณสมบัติบวก15ทำไงเราก็แค่ สร้างเครื่องประดับ Ancient Relic อันเนี้ย เอามาใส่นะครับเอามาใส่กับตัวนะ แล้วก็คุณสมบัติที่ คุณสมบัติ ที่ติด อุปกรณ์ชิ้นนั้นนะครับ ก็จะกลายเป็นบวก14เป็นบวก15นะ แล้วก็เราจะได้รับคุณสมบัติบวก15ไปด้วยนะครับ มันก็ง่ายๆแค่เนี้ยคือง่ายๆคือถ้าพูดง่ายๆคือ ไม่ต้องเสียเงินตีบวกเยอะนะ ตีได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับคุณต้องการคุณสมบัติ บวก15คุณก็ตีแค่บวก14นะครับแล้วก็หาอุปกรณ์มาใส่แค่นั้นแหละนะจบ นะครับ แต่สำหรับคนที่ตีบวกอยู่แล้วล่ะ สมมติตีบวก15ทั้งแถวเนี่ย ทุกส่วน ชิ้นนี้มันสำคัญหรือไม่ มันก็แล้วแต่คนจะมองแต่ถ้าเป็นผมอะ คือในเมื่อคุณตีบวก15ครบทุกชิ้นอยู่แล้วอะ จะใช้งานทำไมอะคือเราไม่จำเป็นต้องใช้งานก็ได้นะ ในส่วนนี้นะครับ นั่นแหละนะ ผมก็อธิบายแบบ กลางๆนะคือมันอยู่ ที่การใช้งานของแต่ละคนนะครับว่าจะใช้งานแบบไหนนะ สำหรับไอ้ตัวเครื่องประดับ Ancient Relic ที่เพิ่ม Refine +1ให้กับ อุปกรณ์สวมใส่ ทุกชิ้นนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะในการตัดสินใจนะครับ ก็ ผมอาจจะอธิบายแบบงงๆนิดนึงเพราะว่า <laughs> ผมก็ต้องอธิบายให้ทั้งสองฝ่ายที่เขา มีความคิดเห็นแตกต่าง นะครับ ให้ได้รับรู้ข้อดีข้อเสียของมัน นะครับ อ่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับขอย้ำอีกทีละกัน สำหรับ คนที่ไม่ได้ตีบวกประจำนะไม่ได้ตีบวกบ่อยๆไม่ได้เป็นคนบ้าตีบวกคือ กูต้องตีบวก15อะไรประมาณนี้ก็คือตีเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมุติคุณตีได้บวก14แล้วคุณต้องการบวก15นะครับ คุณก็หาสร้างไอ้ relic ตัวนี้มาใส่แค่นั้นจบนะครับคุณจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะไม่ต้องหมดตัว แบบ ไม่มีตังค์ซื้อของอะไรประมาณนั้น นะ ส่วน ผู้เล่นที่ตีบวกอยู่แล้วนะครับตีบวก15อยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องใช้แค่นั้นนะครับเพราะว่า มันไม่ได้เพิ่มคุณสมบัติอะไรเพิ่มเติมมากมายนักนะครับ ก็อย่างที่บอกไปคือคุณสมบัติของแต่ละอุปกรณ์มันจะสูงสุดแค่บวก15เท่านั้นมันไม่มีบวก16นะ มันก็แค่เพิ่ม คุณสมบัติเล็กๆในการตีบวกเท่านั้นแหละนะครับก็ ผมมองว่าไม่สำคัญไม่ต้องใช้สำหรับคนที่ตีบวก15อยู่แล้วนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ มาพูดคุยกัน เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อทำความเข้าใจกันเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ